เอาละทุกคนวันนี้เราจะมาทำการขุดบล็อกกันต่อนะ
ทำไมคุณหมูเขาออกมาจากข้างใต้เยอะจังอะ
พี่เอกก็ไม่แน่ใจเหมือนกันตอนนี้มากันเยอะแยะไปหมดเลย มีเพื่อนๆบอกว่าถ้าเราขุดบล็อกโดยมีการเอาไม้มากั้นหรือเอาอุปกรณ์มากั้นเอาไว้แล้วก็เราจะไม่ต้องเสี่ยงกับการเจอพวก creeper ระเบิดใส่นะพี่ฝน
อ๋อจริงเหรอ
แล้วก็เดี๋ยววันนี้พี่ฝนช่วยขยายพื้นที่รอบๆให้ทีสิ
ได้เลยมีเพื่อนคอมเมนต์มาบอกแบบนี้พวกเราก็หาทางเอาชีวิตรอดได้อย่างสบายสบายแง่ๆเลยนะ
เดี๋ยวพี่เอกจะจัดการบล็อกเองนะ ก่อนอื่นจะต้องเตรียมอุปกรณ์ซะก่อนนะ
เตรียมอุปกรณ์อะไรมั่งเหรอ
ก็อย่างเช่นที่ขุดนะ ขวานแล้วก็พลั่ว
พลั่ว
ใช่ เพราะว่าบล็อกที่เกิดขึ้นจะมีทั้งดินทั้งไม้แล้วก็มีทั้งก้อนหินด้วยนะพี่ฝน
งั้นพี่เอกขุดไปก่อนก็แล้วกันพี่ฝนจะทำการขยายเกาะของเราเพิ่มเติมดีกว่านะ
ได้ขยายดีๆระวังตกลงไปข้างล่างอ่ะ
ไม่ตกหรอกนะ
จริงหรือเปล่า
จริง
<laughs> เอาละเขาบอกให้กั้นบล็อกเอาไว้แบบที่เราทำกับข้างล่างเลยนะ
กั้นบล็อกไว้แบบนี้พอเวลา monster มาเราก็จะจัดการง่ายอย่างนั้นเหรอ
เขาบอกว่า monster จะไม่สามารถไปไหนได้แล้วก็ติดอยู่ที่บล็อกนะ
โอ้อย่างนี้ก็ดีเลย
นั่นน่ะกั้นเหมือนที่พี่เอกกั้นฝั่งนู้นก็ได้
เอาพี่เอกจัดการตรงนั้นไปก่อนนะเดี๋ยวพี่ฝนเนี่ยนะจะทำการขยายเกาะให้กว้างๆล่ะ
โอเคฝากเรื่องการขยายเกาะด้วยนะพี่ฝนนะ
มีคุณกระต่ายยังอยู่ครบหรือเปล่า
คุณกระต่ายหล่นลงไปค่อนข้างเยอะเหมือนกันน่ะแต่ว่าตอนนี้รู้สึกว่าเขาจะลงไปอยู่ด้านล่างเอ๊ะ
เฮ้ออะเดี๋ยวก่อนช่วยด้วย
เกิดอะไรขึ้นน่ะ
หล่น
แล้วเป็นไงมั่งอยู่ไหนแล้วเนี่ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรได้ไงแล้วของที่เอาไป
<laughs> หมดเลย
<laughs> หมดเกลี้ยงเลยเหรอ
หล่นหมดเกลี้ยงเหรอ
เดินดีๆระวังหล่น
เดี๋ยวก่อนนะตรงนี้มีอะไรบางอย่างด้วย
ตรงนั้นมีอะไรอ่ะ
มีคุณไก่ออกมา
โอ้พี่ฝนเดินดีๆระวังตกอ้าวขุดไม่ได้แฮะ แล้วจะกั้นยังไงให้ขุดได้เนี่ย
ฮะก็กั้นที่สามารถขุดได้ไง
กั้นที่สามารถขุดได้เหรอ
นั่นไงเราก็เข้าไปอีกนี่ก็ขุดได้แล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่ถึงแล้วอ่ะ เดี๋ยวก่อนมีสแลบอยู่หรือเปล่าเนี่ย ถ้าใช้สแลบน่าจะช่วยได้นะ
สแลบครึ่งบล็อกเหรอ
สแลบครึ่งบล็อกอะพี่ฝน เอาละเดี๋ยวได้สแลบมาแล้วแล้วก็เอาอันนี้ออกก่อน ก่อนอื่นนะพี่เอกอยากหาอุปกรณ์อย่างอื่นเพิ่มด้วยอ่ะ
อุปกรณ์เราจะเหลือน้อยแล้วนะตอนเนี้ย
เพราะเราตกลงไปนี่เอาที่เป็นไม้มาใช้ก่อนก็ได้
พี่ฝนก็ไม่ได้ตั้งใจตกหรอกนะ
เอาพี่เอกเข้าใจใจเย็นๆใจเย็น
<laughs> ใจเย็นอยู่
ของไม่ค่อยจะมีแล้วด้วยหายไปหมดตกลงไปกันเยอะนะ
งั้นขุดบล็อกต่อก็แล้วกันจะได้มีของมาเพิ่ม
นี่ไงพี่เอกกำลังขุดอยู่ ก่อนอื่นก็ทุบอันนี้ออกก่อนใช่ไหม
ใช้ slab ใช่ป่ะ
แล้วก็สแลบวางที่ด้านบนแบบนี้
ครึ่งบล็อกอะเหรอ
ถูกต้อง
ทีนี้ก็ขุดได้แล้ว
พอเราเอาสแลบวางลงไปแบบนี้ ตัวอะไรที่เกิดขึ้นมาแล้วสูงพอๆกับมนุษย์ก็จะค้างอยู่ตรงกลาง
อ๋ออย่างเช่น monster นะเหรอ
ใช่ พวกซอมบี้ skeleton creeper อะไรก็ค้างหมดเลยนะ
อ๋อจริงถ้าอย่างนั้นแล้วก็เราก็สบายแน่ๆแหละ
เอาละ เดี๋ยวเพจจะขุดไปเรื่อยๆ ตอนกลางคืนระวัง monster เกิดด้วย เพราะว่าพี่ฝนขยายทางแล้วอาจจะไม่มีไฟอ่ะ
โอ้ใช่ตอนนี้ไฟขาดแคลนมากเลยพวกเรา
ไฟอยู่กับพี่เอก6อันนะ เอ้า
แย่แล้วมาแล้วนะพูดไม่ทันขาดคำ
มาช่วยกัน ช่วยกัน
มี monster มาเกิดเยอะเหมือนกันนะตอนเนี้ย
เดี๋ยว โอ้ นี่ ปุ๋ย
Skeleton
ถอยก่อน ถอยก่อน เดี๋ยวเขาตก เราไม่ได้ปุ๋ย
Skeleton
มาแล้ว มาเลย
มาแล้วนี่ที่พี่ฝนจัดการนี่แน่
ได้แล้ว ได้ลูกธนูโถเอ้ย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็มาเกิดใหม่
ใช่ เดี๋ยวเขาก็มาเกิดใหม่ เอาละนะ เดี๋ยวเพจจะทุบบล็อกต่อแล้วกัน
ตอนนี้มีบล็อกขึ้นมาอย่างเยอะน่าจะเพียงพอสำหรับ ขยายเกาะของเราแล้วล่ะ
ใช่ พี่ฝน พี่เอกเอาดินกับไม้ใส่เอาไว้ให้แล้ว พี่ฝนสามารถที่จะเอาไปขยายได้เลยนะ
อ๋อได้เลยได้เลย
เฮ้ย ตกใจหมดเลยไก่
ไก่กุ๊กกุ๊ก
ฮะ ได้หนังวัวแล้วก็เมล็ดอุ้ย
โอ้ ยแย่แล้ว
มาจากไหนเนี่ย
monster ค่อนข้างมาเยอะแล้วมีทั้ง creeper skeleton เยอะแยะเหรอ
พี่ฝนระวัง creeper เยอะระวังเขาระเบิด นี่
เขาระเบิดเหรอ
เขาระเบิดนั่นไงเป็นรูอยู่นั่นน่ะ
โอ้โหโอ้โหอย่างนี้เราจะต้องค่อยๆจัดการ
แย่แล้ว ตอนนี้พี่เอกน่าจะพลังไม่พอ
พลังไม่พอแย่แล้วพี่เอกไปหลบก่อนเดี๋ยวพี่ฝนจัดการเอง
เขามาเยอะพี่ฝนก็ไม่พอแล้วนั่นน่ะ
นี่เดี๋ยวพี่ฝนจัดการเอง
อ้อ
เฮ้อเป็นไงมั่ง
มาละ อ้าว อ้าว
ฮะทำไมเหรอ
พ่อค้าหาย
พ่อค้าหายไปไหน
ไม่รู้เชือกหล่นด้วยแสดงว่าเขาอาจจะโดนไม่ระเบิดก็โดนลูกธนูเข้าไปเมื่อกี้เนี่ย
เขาหลบล่องหนไปหรือเปล่า
แล้วเขาจะไปไหนอะเชือกหลุดอยู่เนี่ย
งั้นเดี๋ยวเราจะต้องจัดการแล้วล่ะตอนเนี้ย
ดูดิเพื่อนเราที่จะมาขายของเลยโดนจัดการไปด้วย เอาตัวนี้เก็บไว้นี่ก่อน
แย่แล้วพี่เอกตอนนี้เขาเข้ามาข้างในบ้านแล้วนะ
พี่ฝนวิ่งหลบไปก่อนนี่
นี่วิ่งหลบแล้วเนี่ยวิ่งแอบด้วย
นี่ นี่นี่แน่เกือบตกเมื่อกี้
ทำไมไล่กาจังนะตอนนี้เยอะมากเลย
เขามีจำนวนเยอะเกินไปอ่ะ
อย่างนี้ต้องปักไฟแล้วนะโอ้โอ้
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
โอ้โอ้ไม่ไหวปิดประตูบ้านขังตัวเองไว้ก่อน
ขังไว้ก่อน
โอ้
เฮ้ย
โอ้เหนื่อย
เอานี่ไงพ่อค้าอยู่ข้างๆเนี่ย
ไหน
นี่ไงมีไอขึ้นเป็นกลมๆเมื่อกี้เนี่ย
เห็นไหมบอกแล้วว่าเขาต้องล่องหนแน่นอน
แสดงว่าเขาต้องโดนเข้าไปแน่โอ้โหพี่ฝนโดนไปหลายดอกเลย
ใช่ไม่ไหวเลยตอนเนี้ย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้ออกไปจัดการนี่เรามีอุปกรณ์แล้ว
เราจะต้องอันนี้ก่อนกินอาหารเพิ่มพลัง
เอานะพี่เอกออกไปจัดการแล้ว
ออกไปจัดการแล้วเหรอ
นี่เนี่ยนี่มีขวานแล้วมีขวานแล้ว
โอ้
เฮ้ยเก็บ
เยอะมากเลย
โอ้โหตรงนี้อีกสองมาเลย
เขาแอบเขาแอบ
มาออกมาลุยกันพี่ฝน
เราต้องปักไฟไว้นะ
น่าจะต้องปักไฟแล้วตอนแรกนึกว่าจะเอาของสักหน่อยพังหมดเลยดูดิ
เฮ้ออย่างเหนื่อยเลย
โอ้โห
ฮะ
ข้างหลังนี่มีเพียบเลยอะ
โอ้โหแล้วนั่นขึ้นไปค้างอะไรบนนั้นอ่ะ
เขาค้างอยู่ที่สแลบไง
<laughs> โอ้เฮ้อเหนื่อย
ตอนนี้ข้างล่างวัวกับหมูเพียบเลยอ่ะพี่ฝน
ทำไมอ่ะ
มันลงมาเต็มเลยเสียงอะไรอ่ะ
โอ้มาแล้วมาแล้ว
อะไรมา
มาแล้วเขา
โอ้ Enderman เหรอ
ใช่ Enderman มา
Enderman มา
นี่แล้วข้างในนี่มีอีกมาเร็ว
เฮ้ยอะไรแวบๆอ่ะ
มาข้างในมาเร็ว
ไหน
มาทางนี้ก้มหน้าไว้
ก้มหน้าไว้
ใช่ตอนนี้เงยหน้าได้แล้ว
ฮะ
แต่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 
เข้ามาไงอ่ะ
ชาวบ้าน
รู้แล้วว่าชาวบ้านนายมาไงเนี่ย
<laughs> เขาออกมาจากบล็อก
ออกมาจากบล็อกได้ไงอ่ะ
ก็ออกมาจากบล็อกอ่ะ
โอ้มีชาวบ้านหลุดออกมาจากบล็อกได้ด้วยเหรอ
สวัสดีมนุษย์
โอ้สวัสดีนะชาวบ้าน
สวัสดีเพื่อนบ้าน
เออแล้วเข้ามาจากบล็อกได้ด้วยเหรอ
โอ้พี่เอกเขาออกมาข้างนอกเราจะต้องป้องกันเขา
งั้น น่าจะต้องจัดการคุณ Enderman แล้วเก็บของก่อน
หายไปไหนแล้วเนี่ยหาไม่เจอ
น่ะเขายืนอยู่นั่นน่ะ
ฉันอยู่นี่ฉันกำลังปลูกผักอยู่
ระวังนะแล้ว
ฮะ เดี๋ยวไปฝนจัดการนี่ก่อน
เขาขโมยบล็อกไปด้วยอ่ะ
อย่าไปมองหน้าเขานะ
เออเดี๋ยวพี่ฝนมีพอไหมเลือดพอไหม
ฮะพอได้อยู่
งั้นเดี๋ยวพี่เอกจะตีเขาแล้ววิ่งลงน้ำนะ
ฮะ เขามาทำแบบนี้ไม่ดีใช่เปล่า
ก็เขาเอาบล็อกเราไปเนี่ย
แบบนี้ไม่ดีเลยนะ
ไม่ดีอยู่แล้วอ่ะ เขาเป็น monster ที่แบบชอบขโมยบล็อกอ่ะ
โอ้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 ขอโทษโอ้ทำไงดีโดนคุณวัวเข้าไปหน่อยนึง
อ้าวโถเอ้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนี่เนี่ยหนีก่อน
หนีลงน้ำเหรอ
หนีลงน้ำนี่ไม่ลงเดี๋ยวโดนเนี่ยเสียงตามมาแล้ว
ม องหน้าเขาไม่ได้นะเขาโกรธ
เออ เออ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 
โอ้โหโอ้โหโอ้โหเขาโกรธใหญ่เลย
เออ ไปไหนแล้ว
หา
หายไปไหนมานี่แล้วโอ้โห
ยตัว
มาเลยระวังโดนชาวบ้าน
หายตัว
เรียบร้อย
จัดการแล้ว
ได้อะไรไปอ่ะพี่ฝน
ฮะได้อันนี้อะไรไม่รู้สีเขียวๆเนี่ย
อันนี้เหรอ โว้
อันนี้คืออะไรอ่ะ
Ender Pearl เหรอ
เอาไว้ทำอะไรเหรอ
นั่นน่ะดิเอาไว้ทำอะไรกันนะ Ender Pearl เนี่ย เพื่อนๆคนไหนที่รู้ว่า Ender Pearl ไว้ทำอะไรอย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้วยนะจ๊ะ เอาละเราไปขุดบล็อกกันต่อดีกว่า พี่ฝน
ฮะ
ดูให้ด้วยนะเดี๋ยวมาอีกกับ monster
เดี๋ยว monster มาอีกเหรอ
อ้าว
หลับไปแล้ว
เขาเอาเตียงพี่เอกไปใช้ซะแล้ว
ขอฉันนอนหน่อยก็แล้วกันฉันง่วงมากแล้ว
ว่าเดี๋ยวคราวหน้าค่อยทำบ้านแยกออกมาดีกว่าหรือเราไปทำบ้านของเรากันดีอะ
น่าจะต้องทำบ้านแยกให้กับชาวบ้านนะ
มาแล้วนี่
โอ้ monster เพียบเหรอ
นี่เรามีโล่เราไม่กลัว
เรามีโล่ไว้สำหรับป้องกันคราวนี้พวกนาย เราจะต้องจัดการให้ได้แหละ
ระวังพี่ฝนระวัง
โอ้ระวังเขาจะหล่นลงไปนะ
ถ้าเขาหล่นลงไปเนี่ยเสียดายของเลย
เพราะมีคุณไก่อยู่ตรงนั้นเหรอ
ไก่เขาไม่เป็นไรระวังนี่ก็ต้องระวัง
monster มาแล้วบุกเลยพวกเรา
โอ้โหโดนทั้งข้างหน้าทั้งข้างหลังเลย
creeper มาแล้ว skeleton ก็มา
พี่ฝนออกมาช่วยหน่อย
จัดการ
พี่ฝน
อ่ะแป๊บหนึ่งเดี๋ยวออกไป <laughs> อ่ะทำโล่ได้แล้ว
มาทำเสร็จยังอะโล่อะ มาเร็ว นี่นี่
ซอมบี
นี่นี่นี่
้
ตีเลยพี่เอกเอาโล่กันไว้ให้เมื่อกี้
เขาเข้ามาจากข้างหลังได้ด้วยนะเมื่อกี้นี้น่ะเดินมาจากไหนก็ไม่รู้
มานี่แล้วพี่ฝน
ฮะเจออะไรเหรอ
นี่ไงเขาจะโผล่มาแล้วติดแบบเนี้ย
อ๋อเขาจะออกมาแบบนี้เหรอ
พอออกมาแบบนี้เราก็จัดการสบายเลย เป็นไงบ้างอะ
ไม่เป็นไงอ่ะ
หลบหน่อยดิ
มองหน้าเราด้วยนะ
นี่นี่นี่เดี๋ยวพี่เอกจัดการให้จึ๊บจึ๊บ
แต่จะว่าไปนะถ้าเขากลับคืนร่างมาเป็นมนุษย์เหมือนเดิมก็ดีเหมือนกันนะ
อย่าบังกล้อง
อยู่ไหนอะกล้องอยู่ไหน
กล้องอยู่ข้างหน้าเนี่ยพี่ฝนต้องถอยมาข้างหลังเดี๋ยวพี่เอกทุบไปดูใหม่เดี๋ยวเขาก็เกิดมาใหม่
อ่ะเดี๋ยวเขาเกิดมาใหม่ใช่ป่ะ
ใช่แล้วเขาจะนี่ไง
อ๋อนี่ไงนี่ไงมาจริงด้วย
เขาจะหล่นลงมาแบบนี้แล้วก็ทำอะไรเราไม่ได้เห็นเปล่า
โอ้โหเพื่อนเราเก่งจะมาเลย
ดีนะเนี่ยที่เพื่อนเราบอกวิธีการนี้มาเราถึงรอดตุยจากการโจมตีของ monster พวกนี้
อยากจะบอกว่าเดี๋ยวคืนนี้นะตอนกลางคืน monster ก็จะมาเกิดนะถ้าเราไม่ปักไฟนะ
เราน่าจะต้องปักไฟหรือไม่ก็ทำอะไรป้องกันนะใครมีวิธีป้องกัน monster ตอนกลางคืนแบบไม่ปักไฟเราจะได้หาของมาใช้ได้มั่งล่ะครับ
ประหยัด
ใช่แล้ว เอาล่ะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบคลิปนี้ของพวกเราแล้วล่ะก็
อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกรุ้งกริ้งกรุ้งกริ้งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะจ๊ะ
วันนี้พี่เอกพี่ฝนแล้วก็ชาวบ้านเพื่อนใหม่ของเราต้องขอตัวลาไปก่อน
รักทุกคนนะจ๊ะบุยบุย
บุยบุย
พี่ฝนเห็นนะเข้ามาจากหลังบ้านด้วยนะ monster นะข้างหลังบ้านก็มืดอยู่
โอ้โห